ส่วนนางเอกสาวใจบุญอย่างสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริที่ก่อนหน้านี้มีข่าวซดเกาเหลากับซุปตาสาวตัวแม่อย่างสาวอั้มพัชราภา แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะสยบข่าวด้วยการร่วมด้วยช่วยกันจับมือกันหาเงินบริจาคให้กับน้องหมาน้องแมว สรุปว่าตอนเนี้ยเลิกซดเกาเหลาแล้วหันมากินเส้นกันแล้วใช่ไหมคะ
จริงๆบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่ามันไม่มีอะไรที่ตอนนั้นแบบโมโหเพราะมันไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆแล้วก็ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยแล้วพี่อ้ำก็เป็นพี่สาวที่น่ารักอย่างที่ผ่านมาก็ช่วยทำบุญอะไรเงี้ยค่ะก็อย่างที่จันเคยบอกว่าเวลามันจะพิสูจน์ทุกอย่างเองอะไรเงี้ยใช่
หลังจากแล้วตอนนี้มีได้โอกาสคุยกับพี่อ้ำหรือยัง
คุยค่ะก็ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เห็นว่าพี่อ้ำช่วยเรื่องบริจาคหาเงินบริจาคด้วย
คือจันนะขาดอยู่150,000 บาทเพราะว่ามันจะครบกำหนดปิดยอดอะไรเงี้ยค่ะจันก็ ลงอินสตาแกรมบอกช่วงตอนที่ก่อนที่จะไอ้นี่พี่อ้ำก็ให้คนโทรมาถามว่าขาดอีกเท่าไหร่พี่อ้ำก็แบบบริจาคมา 50,000 แล้วก็ช่วยบอกต่อเพื่อนพี่อ้ำให้อีก 100,000 บาทเป็น 150,000 ก็ครบพอดีปิดยอดก็ทันกำหนดไถ่ถอนพอดี
ด้วยน้องหมาน้องแมวขนาดนี้แต่ว่าก็ยังมีคนโยงไปเรื่องเกาเหลาเรารู้สึกเสียใจไหม
ก็เฉยๆแล้วก็ยังดีใจที่ทุกคนสนใจแต่ว่าอันไหนที่มันไม่ใช่เรื่องจริงก็จะแบบบอกตรงๆว่าไม่ใช่อะไร
ด้วยความใจบุญและรักสัตว์ของทั้งคู่ งานเนี้ยพวกช่างเมาทั้งหลายหน้าหงายกันไปเป็นแถบๆเลยล่ะค่ะ